นี่เนี่ยพี่น้อง โอ้โหเนี่ยหนึ่งตัว สอง สาม สี่นะพี่น้องนะ แล้วก็ห้าครับผมพี่น้อง หก โอ้ได้เจ็ดตู้พี่น้อง นี่ โอ้โถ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  สวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับเนาะกาเซนโลครับผมพี่น้องมื้อนี้มาหาปลานิลในเมืองร้อยเอ็ดคือเก่าครับผมมากับพ่อใหญ่ท่าน พ่อใหญ่ท่านพาเขามาอีกแล้วพี่น้อง ไม้ปลานิลต้องยกให้แกเลยครับผม ดูทุกซอกทุกมุมเลยนี่ ก็ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องรอแค่ปลามันมาหา <laughs> ซึ่งมันบ่มีวี่แววสิมาหาผมนะ โอ้พ่อใหญ่ท่านยิงสามนัดแล้วยังบ่ได้จักตัวอยู่ เรายังบ่ได้ลั่นจักนัดเลย ไปเดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับพี่น้องครับว่าเราจะมีผลงานไหมเนาะไปพี่น้องลุย ตอนนั้นพี่น้องพ่อใหญ่ท่านถือแล้ว พ่อใหญ่ท่านยิงโดนแล้วพี่น้อง ยิงเทื่อที่สี่เลยเทื่อที่ห้าจังได้ปลาแล้ว ซึ่งเรา ยังบ่ได้จักจุบเลย โดนไหมพี่น้อง ฮะ ยังบ่ถืออีก บ่ถือบ่ ยิงเอาโลดเด้อมื้อนี้ ทางนี้ยังบ่เห็นปลาจักตัวอยู่ บ่ายแล้วไดสิบโมงเดี๋ยวท่าสิบโมง รอเวลาครับพี่น้องไอ้ท่านยิงเอายิงเอาเฮายังบ่ได้ลั่นจักบาทนี่ ยิงทางนั้นก็ยิงลมยิงแรงยิงบ่ถึกปลาพี่น้อง
ยิงปลานิลพี่น้องมื้อนี้ มายิงปลานิลนะพี่น้องนะ อิหยังขาวๆนี่วะ ปลาเถอะปลาเถอะมีไหมพี่น้อง โอ้กระดาษทิชชู่ผมนี่วะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิได้จักแต้มบ่มื้อนี้ น้องมีแต่สามโลเลยวะ สองโลเลย เฮ้ยโดนบ่วะ บ่วะ เอาโดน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 พี่น้องโดน โดนนะพี่น้อง สี่สิบเมตรพี่น้อง สี่สิบเมตรครับผมพี่น้อง ทะลุบ่เนาะ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ปลาขึ้นไกลไม่ใช่ปัญหาครับพี่น้องครับผม ตัวปักใหญ่ด้วยเด้อตัวนี้ โอ้ย นัด นัดแรกของเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ทะลุบ่ว่าลูกดอกเฮาวะ ปากกายพี่น้อง โอ้ โดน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 พี่น้องโดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย เริ่มตาเริ่มตา โอ้ย ทะลุไหมพี่น้อง โอ้ยทะลุทะลุโอ้ยอุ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 ้ยพี่น้อง ดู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  เกินเกินนี่สี่สิบเมตรยังถืออยู่ พี่น้องนี่ท่าน นี่สี่สิบเมตรเนี่ย สี่สิบเมตร นี่แล้วคนยิงเนี่ย เออ เอ้ยโอ้พี่น้อง โอ้ใส่ปลักกักเลยพี่น้อง เข้าปากเลย อ้า โอ้ย หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ยเต็มเรียกเขามาแล้ว ว้าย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  โอ้ย ฮ่า หลอดเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยปลาขึ้นพุ่นแม่สี่สิบเมตรพุ่นแม่ก็ตายแล้วเนาะ โอ้ยตายถ้าว่ายิงก็บ่ได้ยิงพี่น้องเอ้ยมันก็เลยตัดสินใจยิงเลยแล้ว มันแค่จี๊ดปลาขึ้นไกลฮะ มันมีเทคนิคอยู่ ตัวนี้ตัวนี้พี่น้องตัวนี้ตัวนี้ มันก็หันหน้าตรงมาหาเฮาวะ พี่น้อง หันข้างแล้ว ข้างแล้วพี่น้องโดน เก็บปืนแป๊บพี่น้อง โอ้คือตัวน้อยแท้ โอ้น้อยก็เอาพี่น้อง เพราะรา ตัวพอดีเลยวะ น้องใส่โลกวางมันขึ้นอยู่หมองเก่าคุณอีกแล้ว ซ้ำนี่บ่ อย่าเอาเด้อ ไม่ใช่ท่านเราวะ ตัวซ้ำนี่ ตัวซ้ำนี่เราบ่เอา นี่พี่น้อง ใส่ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วผม บ่ต้องการใหญ่มากมายดอก สวัสดีครับผมพี่น้อง สองนัดสองตัวพี่น้องครับ หวานเจี๊ยบเลย ป่าขึ้นไกลเว้ยพี่น้องผู้สี่สิบห้าสิบเมตรพุ่นแหม่ แล้วมันขึ้นใกล้ๆซะนี่โอ้เต็มกระสอบเลย นี่ตูมันขึ้นไกลๆผมก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆมันกาว่าเป้ามันใหญ่มาเฮายิงไปมันถือเลยพี่น้อง สมมุติไอ้สำหรับเทคนิค ยิงปลาตัวที่มันขึ้นไกลๆเนาะ ถ้าระยะประมาณยี่สิบเมตรเนี่ยยี่สิบเมตรขึ้นไปอะเอ้าถ้าใส่ยางเส้นเดียวอะ มันบ่สามารถเล็งตรงได้แล้วพี่น้องถ้าเป็นเนี่ยพวกงานศูนย์พวกนี้มันอาจสิ นี่ขยับขยับอันนี้ได้แม่นบ่ ขยับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ได้ ขยับตัวนี้นี่ขยับไปขยับมาได้ครับผม มันอาจสิยิงได้แต่มันต้องใช้เวลาคือกันครับผม แต่ ผมใส่ล็อกเดิมแต่ผมสิใช้วิธีคือ เล็งมันให้ตรงให้ให้ตรงตัวปลาแล้วเนาะ แล้วก็ยกปลายปืนขึ้นจะมาประมาณจากฝ่ามือหนึ่งถ้ามันไกลจากสี่สิบเมตรผมเผื่อประมาณศอกหนึ่ง ต้องฝึกบ่อยๆครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าสิเอาไปใช้เอาเอาไปใช้ได้แต่ต้องฝึกบ่อยๆครับผม เทคนิคนี้นะคือเล็งให้ตกตัวปลาก็ยกปลายปืนขึ้น กะ ลองนำไปใช้เบิ่งครับผมพี่น้อง เพื่อ นาๆท่านใดเนาะเนาะเป็นมือใหม่จั่งซี้เห็นปลามันขึ้นไกลได้ยิงจั่งใดก็บ่ถึงจั่งซี้บ่ฮอดเนาะ ก็ลองเอาไปใช้ได้ครับผมเทคนิคนี้ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราลุยต่อครับผม
สามสาม สามสี่ตัวเลย สามสี่ตัวพี่น้องนี่ตัวใหญ่แล้ววะ นี่จะตัวใหญ่เลยพี่น้องโดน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  พี่น้องโดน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  โดนพี่น้องโดนโดน นี่ตัวอ้วนเลย ตัวอ้วนเลยพี่น้อง ตัวนี้อ้วนวะ ตัวนี้อ้วน สามสี่ตัว นี่ตัวอ้วนนะเป้าอ้วนขนาดวะ โอ้ ใส่อ้วนเลยพี่น้อง อืม โถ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  หวานเจี๊ยบแล้วแบบนี้ อ้วนตุปุเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โถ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  อ้วนเลย โอ้โหโถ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  อ้วนเลยเนาะ อ้วนตุปุเลยเบิ้งนี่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  โอ้แบบนี้เป็นตะกินอยู่เลยนะ อ้วนตุปุเลยพี่น้อง หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ มาเป็นฝูงเลยวะ เอาโดนโดนโดนพี่น้องโดน โดนแล้วพี่น้อง มันลองอยู่ลึกขนาดเลยพี่น้อง โอ้ใส่สวยเลยครับผมพี่น้อง ใส่สวยเลย แก้วแก้ว ตัวอ้วนๆเลยพี่น้อง แต่ เสียดายมันล่องลึกครับผมมันบ่ลอยขึ้นหัวขึ้นเนาะถ้ามันลอยหัวขึ้นก็ กล้องมันอาจสิจับได้นะ อ่า ใส่สวยเลยพี่น้องนะ พี่น้อง หวานเจี๊ยบครับผมไป เดี๋ยวติดตามตัวต่อไปเลยพี่น้องนะ สามสี่ตัวสามสี่ตัว สามสี่ตัว นี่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  นี่ อ้วนวะเฮ้ยตัวข้างหลังก็อ้วนตัวนี้ก็อ้วน สามสี่ตัว สามสี่ตัวเนาะ อู้เหลื่อมตาน้ำเป็นคลื่นบ่เห็นอู้มึงมันไล่กันอีกแล้วเนาะ แดดบ่ออกเลยพี่น้องมันค่าอิหยังเดี๋ยวนี้ ตัวบักใหญ่เลยสามตัวเลยแม่เมื่อกี้นี่แม่ โอ้ยคุณคุณ โดนบ่โดน บ่โดนโดนโดนพี่น้องแล่นแล้ว โดนเขาพัก
ตายไปเป็นกระจุกเลยบัด
อ้วนอ้วนอ้วนปลา จักถือกหยัง บ่บ่ได้อยู่ แม่นถือกหาง ถือกแน่นปานนี้บ่มีบุบ กกหางเนาะถ้ามันหางมิน พี่น้องโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง เฮ้ยหมานแล้วเฮา บ่ขาดมันเข้ากระดูกไหม เออ โดนโดนโดนพี่น้องโดน โดนพี่น้อง ตัวงามๆเลยพี่น้องไง มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง โธ่ หวานเจี๊ยบพี่น้องหวานเจี๊ยบเก็บปลาครับผมหมานแล้วห้องมาเลย
สวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านเลยพี่น้องมามาเบิ่งปลาร่วมกันนะพี่น้องนะว่าผมได้จักโตนะพี่น้องนะ เบิ่งนะ นี่เนี่ยพี่น้อง โอ้โหเนี่ยหนึ่งตัว สอง สาม สี่นะพี่น้องนะ แล้วก็ห้าครับผมเนาะ หก โอ้ได้เจ็ดตู้พี่น้อง นี่ โอ้โถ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  เจ็ดตู้ครับพี่น้องครับผมหวานเจี๊ยบคือเก่าครับผมไปคลิปนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ครับพี่น้องครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ